สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ที่มาคอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนเนาะ แล้วก็คอยมาฟังป้าเดือนเม้ามอยอยู่ แล้วก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง โรคภัยอย่าได้มีนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่เย็นเป็นสุขกันสู่ผู้สู่คนนะคะ คลิปนี้เนาะ ป้าเดือนก็ได้ไปฟังมาว่าสาวลาวคนหนึ่งนะคะ เธอออกมาพูดว่าโรงพยาบาลบ้านเธอน่ะนะ ไม่ได้ดูแลคนป่วยอย่างที่เป็น แล้วก็อย่างที่หมอควรจะเป็น หมอคนหนึ่งควรที่จะเป็น หรือว่าจรรยาบรรณของหมอ ที่ว่าเมื่อดูแลรักษาคนป่วยแล้วน่ะ เราอย่าได้เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ เธอก็พูดในทำนองว่า เธอน้อยใจว่าเธอไปโรงพยาบาลมาแล้ว เธอก็ได้ยินคำพูดที่หมอน่ะไม่ควรที่จะพูด แล้วก็การที่เป็นหมอควรจะมีจรรยาบรรณสักหน่อย โรงพยาบาลก็ควรจะปรับปรุงทั้งบุคลากรหรือว่าอะไรต่างๆ นานาที่เรียกว่าโรงพยาบาลเนาะนะคะ เธอก็ออกมาตัดพ้ออยู่ เราก็เลยอยากจะไปฟังกันนะคะว่าสาวลาวคนนี้เนี่ย เธอพูดว่ายังไงนะคะว่าโรงพยาบาลในลาวนั้นเขาเป็นกันอย่างไร เราไปฟังบางช่วงบางตอนของเธอกันเลยนะคะ
ระบบของหมอบ้านเฮาควรจะถูกปรับปรุง ควรจะเปลี่ยนแปลง และควรจะแก้ไขให้เข้มแข็ง เสริมขยายจุดอ่อนของบ้านเฮาให้มันเทียบเท่าระบบสากล ให้มันเทียบเท่ากับบ่อนอื่นเขา เว้าแท้ เฮากะคน เขากะคน คือเงินเฮากะเสีย เขากะเสีย บ่แม่นบ่เสีย ฮะ อันนี้อีหยัง ข้อยถามแหน่ เข้าไป สิคิดว่าเขามาแต่บ้านนอก ชีวิตบ่มีคุณค่าสิบ่ ต้องคนมีเงินจะต้องมีคุณค่าแนวนี้บ่ ถามแหน่ เขามาแต่บ้านนอกแล้วแนวใด เขาก็คน เอาชีวิตไว้ก่อน เรื่องเงินก็ไว้นำหลัง คนเฮาหั่นอะ ก็ควรจะมีจรรยาบรรณติบ่ ควรจะมีจิตสำนึกของความเป็นคนติบ่ คันเป็นลูกหลานตัวเองเด้สะ คันเป็นตัวเองนอนเจ็บอยู่หั่นแหละ โดยบ่มีคนเบิ่งแยงดูแลเด้สะ กับการที่จำกัดฮัดแคบคือกัน ข้อยว่ามันบ่ถืก กับการจำกัดฮัดแคบ บ่ให้เผยแพร่รูปหรือวิดีโอ หรืออีหยังก็อย่า ที่อยู่ในโฮงหมอ ออกสู่สื่อสังคมออนไลน์ หรือสังคม สังคมต้องการฮับฮู้ เจ้าเป็นคนของสังคม เจ้ากินเงินเดือนจากสังคม เงินเดือนของเจ้าก็มาจากภาษีพวกข่อย พวกข่อยก็ต้องอยากฮับฮู้ ลูกหลาน ถึงจะบ่แม่นลูกหลานข่อย แต่เขาก็เป็นลูกหลานลาว ลูกหลานลาว ปัวอยู่ในโฮงหมอลาว คนลาวก็ต้องอยากฮับฮู้ ผิดบ่อนใด ถามแน่ พวกเจ้าควรจะคิด สิ่งที่ข่อยเว้าข่อยบ่ได้ด่า แต่ข่อยอยากจะตำหนิหน่อยหนึ่ง อยากให้มีสติตื่ม อยากให้เอาใจใส่ตื่ม บ่แม่นการป้อยการด่า หรือการเว้าใส่ หรือการใส่ฮ้ายป้ายสี หรือสิ่งที่ข่อยเว้ามันบ่แม่นความจริง พวกเจ้าฮู้อยู่แก่ใจ ข่อยเข้าใจว่าเงินเดือนหมอมันน้อย เฮ็ดเวียกมันหนัก และมันกะทุกข์ เฮ็ดเวียกตามคำสั่ง ข่อยเข้าใจ แต่ว่าข่อยบ่ได้เว้าเพียงแต่ผู้ที่เฮ็ดเวียกอยู่ชั้นผู้น้อย ข่อยเว้าทุกๆอันทุกๆอย่าง ควรจะมีสติตื่ม กวมรวมทุกอย่างทุกอันทุกแนว ข่อยบ่ได้เว้าใส่แต่บุคคลบุคคลเดียว หรือไผคนเดียวเท่านั้น ข่อยเว้านี่คือการอยากจะให้ปรับปรุงทั้งหมดทุกอย่าง เพราะว่าหยัง เพราะเฮาเป็นคน เฮาบ่แม่นสัตว์ ที่จะต้องเป็นหยังแล้วถืกเอาไปถิ่มเนี่ยแหละ ปล่อยให้ใส่แต่น้ำเกลือให้มัน ยาแก้ปวด ยากันเชื้อ เดี๋ยวดีแล้วก็ดี บ่ดีก็ตาย ก็อย่าหัวมันเมือ มันบ่แม่นใด เจ้าควรจะเฮ็ดให้เต็มที่กว่านี้ บ่แม่นสิแต่แล่นใส่แต่คนมีเงินมันบ่ได้ เฮาเป็นหมอ เฮาอุทิศตนแล้ว คนใดก็แล้วแต่ที่อุทิศตนที่จะไปเป็นหมอเป็นพยาบาล คือเฮาอุทิศตนเพื่อสังคม เพื่อชาติ เพื่อทุกๆคน บ่แม่นแต่บุคคลเดียว และบ่แม่นสิเลือกปฏิบัติ บอกตรงๆ หลายครั้งหลายเทื่อที่ข่อยเข้าไปในโรงหมอ แล้วข่อยต้องได้ยินคำเว้าที่มันบ่น่าจะออกมาจากปากหมอ เว้าแท้แหม ซุมเจ้าฟังข่อยแหละ พวกเจ้าคิดคืน ซุมเจ้าฮู้อยู่แก่ใจว่าข่อยหมายถึงหยัง เฮาบ่จำเป็นต้องเว้าอีหยังหลายไปกว่านี้ เพราะว่าใหญ่ๆกันหมดแล้ว ซุมเจ้าเฮียนมาสูงกว่าข่อย ข่อยนี่เฮียนน้อย ข่อยนี่คนบ่มีระดับ ซุมเจ้าน่ะเฮียนมาสูง จิตใจซุมเจ้าก็ควรจะสูงส่งนำ บ่แม่นสิเฮ็ดอีหยัง เอานำแต่ว่าเฮ็ดให้มันแล้วๆไป กูเมื่อย กูพอ กูอย่า คันเฮ็ดบ่ได้ก็ลาออกไปซะ แท้ใด ก็มีแหละบ่ดี แต่บ่มีดีกว่า แท้ ข้อยเว้าอีหลี ข้อยฮู้ว่าหมวดเจ้าเมื่อย ทุกคนเมื่อย ข้อยเข้าใจ แต่ว่าการที่เฮ็ดแบบหละหลวมมันบ่ได้เป็นการแก้ปัญหา ทุกอย่างมันแก้ปัญหา มันจะต้องมีที่มาที่ไปและมีหลายๆ อย่างประกอบกัน คันแม่นได้ฟังคลิปข้อย กรุณาเข้าใจ นี่บ่แม่นการป้อยการด่า มันเป็นการตำหนิส่งข่าว บอกให้สังคม อยากบอกให้ฮู้ และอยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ข้อยเป็นคนลาว เจ้าเป็นคนลาว ระบบทุกๆ ระบบ คือระบบของประเทศลาว แก้ไขให้เข้มแข็ง เสริมขยายจุดอ่อนของบ้านเฮาให้มันเทียบเท่าระบบสากล ให้มันเทียบเท่ากับบ่อนอื่นเขา เว้าแท้ เฮากะคน เขากะคน คือเงินเฮากะเสีย เขากะเสีย บ่แม่นบ่เสีย ฮะ อันนี้อีหยัง ข้อยถามแหน่ เข้าไป สิคิดว่าเขามาแต่บ้านนอก ชีวิตบ่มีคุณค่าสิบ่ ต้องคนมีเงินจะต้อง ถามแหน่ เขามาแต่บ้านนอกแล้วแนวใด เขาก็คน เอาชีวิตไว้ก่อน เรื่องเงินก็ไว้นำหลัง คนเฮาหั่นอะ ก็ควรจะมีจรรยาบรรณติบ่ ควรจะมีจิตสำนึกของความเป็นคนติบ่ คันเป็นลูกหลานตัวเองเด้สะ คันเป็นตัวเองนอนเจ็บอยู่หั่นแหละ โดยบ่มีคนเบิ่งแยงดูแลเด้สะ กับการที่จำกัดฮัดแคบคือกัน ข้อยว่ามันบ่ถืก กับการจำกัดฮัดแคบ บ่ให้เผยแพร่รูปหรือวิดีโอ หรืออีหยังก็อย่า ที่อยู่ในโฮงหมอออกสู่สื่อสังคมออนไลน์หรือสังคม สังคมต้องการฮับฮู้ เจ้าเป็นคนของสังคม เจ้ากินเงินเดือนจากสังคม เงินเดือนของเจ้าก็มาจากภาษีพวกข้อย พวกข้อยก็ต้องอยากฮับฮู้ ลูกหลาน ถึงจะบ่แม่นลูกหลานข้อย แต่เขาก็เป็นลูกหลานลาว ลูกหลานลาวป่วยอยู่ในโรงหมอลาว คนลาวก็ต้องอยากฮับฮู้ ผิดบ่อนใด ถามแหน่ พวกเจ้าควรจะคิด สิ่งที่ข้อยเว้าข้อยบ่ได้ด่า แต่ข้อยอยากจะตำหนิหน่อยหนึ่ง อยากให้มีสติตื่ม อยากให้เอาใจใส่ตื่ม บ่แม่นการป้อยการด่า หรือการเว้าใส่ หรือการใส่ฮ้ายป้ายสี หรือสิ่งที่ข้อยเว้ามันบ่แม่นความจริง พวกเจ้าฮู้อยู่แก่ใจ ข้อยเข้าใจว่าเงินเดือนหมอมันน้อย เฮ็ดเวียกมันหนัก และมันก็ทุกข์ มันก็ต้องเอื้ออำนวยกัน น้ำเพิ่งเฮือเสือเพิ่งป่า ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นสิเพิ่งแต่เงิน น้ำใจเฮาก็จะต้องมีเช่นเดียวกัน แท้ จิตสำนึกต้องมาก่อน ชีวิตคนต้องมาก่อน จรรยาบรรณ คิดคืนเนาะ เว้าแท้ ข้อยสะเทือนใจ มื้อนี้ข้อยไปฟังหมอเว้า ข้อยบอกตรงๆ กูเว้าแท้ กูบ่ได้ตอแหล กูเหลือใจ ຄືຢ່າງສິ່ງທີ່ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນນະ ມັນເຈັບໃຈ ມັນແບບເດັກນ້ອຍໆຄົນໜຶ່ງທີ່ປະສົບຊະຕາກຳທີ່ເລວຮ້າຍ ທີ່ໂຫດຮ້າຍ ຖືກນ້ຳຮ້ອນລວກໄປ 80% ເນື້ອຕາຍໄປເຄິ່ງໂຕ ກວ່າເຄິ່ງໂຕ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຖືກກະທຳ ບໍ່ໄດ້ຖືກປະຕິບັດອີ່ຫຍັງໃຫ້ມັນດີຫຼາຍໄປກວ່າກັບການນອນໃສ່ນ້ຳເກືອຈົນນ້ຳຖ້ວມປອດ. ມັນເຈັບໃຈ ມັນໄດ້ຟັງແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນຕັ້ງເວົ້າ ມັນເຫຼືອໃຈ ມັນໂພດໂພ. ອັນໃດບໍ່ດີກໍຄວນປັບປຸງຕື່ມເດີ້ ຂໍຮ້ອງ ນີ້ເປັນຄຳຂໍຮ້ອງຂອງປະຊາຊົນຄົນໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນການປ້ອຍດ່າ ກູຢ້ຳ. ໂອເຄ ເຂົ້າໃຈກັນເນາະ.
นะคะ เราก็ได้ฟังบางช่วงบางตอนของเธอไปแล้วเนาะว่าเธอตัดพ้อเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่าหมอในโรงพยาบาลลาวไม่มีจรรยาบรรณ แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลก็ควรจะปรับปรุงบ้าง ถ้าเกิดว่าอะไรมันไม่ดี ถ้ารู้ว่าในโรงพยาบาลของเราเนี่ย สิ่งไหนที่เห็นมาแล้วเนี่ย เราควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ เธอก็พูดอย่างนั้นเนาะ แต่เรื่องที่ว่าเธอพาใครไปโรงพยาบาลแล้วหมอพูดไม่ดีกับคนป่วยเนี่ยนะคะ อันนี้มันก็เป็นไม่เป็นอะไรอะ เป็นจรรยาบรรณที่ไม่ดีของหมอเลยนะคะ หมออยู่โรงพยาบาลทุกวัน ใช่ หมออยู่กับคนป่วยทุกวัน บางครั้งอ่ะก็ทำให้มีเกิดอารมณ์บ้างนะคะ กับคนป่วยที่บางคนก็มาแล้วก็บางคนงี่เง่า ยอมรับจริงๆว่าบางคนงี่เง่าเนาะนะคะ แต่บางครั้งคนป่วยที่เขามาน่ะ เขาก็ไม่สบายจริงๆ เขาได้รับอุบัติเหตุอย่างเงี้ย เขาได้รับความเดือดร้อนมาก เขาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมากะทันหัน เขาก็อยากจะได้รับความดูแลจากหมอ แต่ไม่ใช่หมอมาถึงแล้วน่ะ มาบอกว่า อ่ะ อย่างโง้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่นอนรอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ แล้วพอหมอมาเห็นเนี่ย กลับให้แต่น้ำเกลืออย่างที่เธอพูดน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เราก็ยังต้องการการดูแลจากหมออยู่ ต้องการให้หมอปฏิบัติกับเราเหมือนอย่างคนอื่นๆทั่วไปเนาะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่เธอบอกว่า คนรวยเท่านั้นเหรอที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลหรือได้รับการรักษา แล้วคนจนล่ะ คนจนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษา แต่เพียงแต่ว่าคนจนไม่มีเงินเท่านั้นเอง แล้วใครล่ะอยากจะเจ็บป่วย ก็ไม่มีใครอยากจะเจ็บป่วย แล้วก็ไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาลเลย ถ้าไม่จำเป็นเนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเราได้ไปโรงพยาบาลแล้วไปถึงหมอแล้วกลับได้ยินคำหมอพูดมาให้เราฟังอย่างที่เธอพูดเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกนอยเหมือนกันนะคะ รู้สึกนอยเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันก็อย่างว่าแหละ ไม่ใช่บ้านเราเนาะ บ้านเขา แต่บ้านเรามีหรือเปล่า อันนี้ป้าเดือนยังไม่เคยได้เจอกับตัวเองนะคะ อันนี้ป้าเดือนยังไม่ได้เจอกับตัวเอง แต่บางที่บางแห่งน่ะ เขาก็ถามหาเงินก่อนนะ ว่าคุณมีเงินไหม ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณก็ได้รับการปฏิบัติไม่ ตามสมมาพาควร แต่ถ้าคุณมีเงินคุณก็ได้รับการปฏิบัติดีหน่อย อันนี้มันก็ไม่ดีจริงๆอะนะ มันไม่ใช่จรรยาบรรณของหมออย่างที่เธอพูดเนาะ แต่ถ้าการที่เราคอยหมอสักคนหนึ่งที่จะให้ดูแลเรา แล้วกลับมาได้ยินคำหมอพูดแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่า จะมาทำไมอะโรงพยาบาล อยู่บ้านให้มันตายไปเลย อยู่ที่โรงพยาบาล อยู่บ้านไม่ดีกว่าเหรอเนาะ ใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็อย่างน้อยๆนะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไร ทุกคนอย่าเลือกชนชั้นวรรณะเลยนะคะ แล้วก็อย่าเลือกว่าคนนั้นต้องเลือกปฏิบัติ คนนี้ต้องเลือกปฏิบัติ หรือว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามเห็นหน้ากัน เราควรจะรักกันไว้ดีกว่าเนาะ แล้วอย่างน้อยๆอย่าลืมนะคะว่าเราเป็นคนเท่ากันนะคะ ความเป็นมนุษย์นั่นคือมีสิทธิ์เท่ากันหมด แล้วแต่ว่าเราจะไม่เลือกชนชั้นเท่านั้นเองเนาะนะคะ ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะ แล้วเราจะได้พบกันทุกคลิปไป คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย